คราวนี้สิ่งที่ในระหว่างการฟอกไตคุณทำอะไรบ้าง ในขณะที่คุณขึ้นเครื่องฟอกไต
นอนอย่างเดียวอะค่ะ
เอาละปรับใหม่ ในระหว่างการฟอกไตหากิจกรรมที่ชอบ บางคนนะเขียนหนังสือได้เป็นเล่มๆ บางคนนะวาดเลยในระหว่างการฟอกไต จินตนาการเราเป็นอะไรเราวาดไปให้มันรีแลกซ์แล้วคุณจะไม่เกิดอาการนี้
เคยค่ะ แต่ก็เป็นอยู่ดี
ทำอะไร
เคยเล่นเกมค่ะ
เล่นเกมมันเครียดนึกออกว่า เอาแบบ relax อ่ะคุณต้องหากิจกรรมที่มัน relax
ดูซีรีส์ได้ไหมคะอาจารย์
ดูซีรีส์ที่มันมันโอเคอ่ะ
เพลิดเพลินเพลิดเพลิน
เพลิดเพลินอ่ะได้
มีแบบ
เออ
ใครชอบนักร้องคนไหนอะไรเงี้ย
เอออันนี้ได้เอากิจกรรมที่เรารักแล้วมันเพลิดเพลินนะคะต้องหาและอาการที่คุณกล่าวมาเนี่ยมันจะทุเลาลงให้จำไว้ว่าเวลาเราอยู่บนเรือเงี้ยโบ๊ะอยู่บนโป๊ะเนี่ยคือค่ะคือค่ะแต่ถ้าเรามีกิจกรรมอะไรที่มันมีความสุขมันก็จะลืมสิ่งนั้นไปและการฟอกไตก็คือเหมือนกับขึ้นลิฟต์ลงลิฟต์แบบฟืบฟืบฟืบเห็นไหมเลือดดึงออกฟืบเข้าเครื่องปุ๊บก็เข้านะคะอันนี้บอกกันไม่ได้ว่าเหมาะสมอะไรแต่ให้คนไข้เข้าใจรู้ว่าตัวเองจะต้องหาด้วยตัวเองโอเคไหมอาการเหล่านี้ก็จะดีขึ้น
ฟัง